ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ต่างกันยังไง อลิสซอนเทียบอารมณ์ฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 ครั้งกับลิเวอร์พูล อลิสซอน เบเกอร์ผู้รักษาประตูจอมหนึบของลิเวอร์พูลเผยเหตุผลว่าทำไมหงส์แดงถึงเต็มไปด้วยอารมณ์ที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงสำหรับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ หลังจากเดอะเรดไล่ต้อนท็อตแนมฮอสเปอร์ 5-1 ในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้พวกเขามีคะแนนทิ้งห่างอาร์เซนอลแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดและคว้าแชมป์ลีกสมัยที่ 2 ในรอบ 5 ปี รวมทั้งเป็นแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ 20 และยังเป็นการคว้าแชมป์ต่อหน้าสาวกเดอะค็อปที่แอนฟิลด์ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2019 ถึง 2020 แต่น่าเสียดายที่ไม่มีการเฉลิมฉลองต่อหน้าแฟนบอลของพวกเขา เนื่องจากติดมาตรการล็อกดาวน์ช่วงโควิด -19 ระบาด อลิสซอนยอมรับว่าการได้ฉลองแชมป์ต่อหน้าแฟนบอลหงส์แดงที่อยู่ในสนาม ถือเป็นเรื่องที่สุดพิเศษอย่างแท้จริง พวกเขาทำให้สโมสรแห่งนี้มีความพิเศษ ความสัมพันธ์เกิดจากทั้งสองฝ่าย พวกเขาสนับสนุนเราทั้งในสนามของเราและทุกทีมที่เราไปสโมสรก็ให้การสนับสนุนพวกเขาเช่นกัน มันเป็นสายสัมพันธ์ที่น่าเหลือเชื่อดังนั้นมันจึงแตกต่างตอนที่เราคว้าแชมป์ร่วมกับเสื้อตัวนี้ ผมไม่คิดว่าหลายคนจะเข้าใจว่าเรามีความสำคัญกับชีวิตของผู้คนที่นี่มากแค่ไหน ผมคิดว่าเราคงไม่เคยเห็น แต่เมื่อคุณมีโอกาสที่จะได้สัมผัสกับผู้คนที่นี่บอกเลยว่าช่างน่าอัศจรรย์ การคว้าโทฟี่แชมป์รายการนี้เพื่อพวกเขาผมมั่นใจว่าพวกเขาทุกคนต้องภูมิใจในตัวเราสำหรับสิ่งที่เราทำในสนามฤดูกาลนี้ และตอนนี้มันเป็นเวลาแห่งการฉลอง ตอนนี้เราฉลองเต็มที่ ผมตั้งตาคอยจะได้เจอครอบครัวของผม แต่เราฉลองกันสุดเหวี่ยงในห้องแต่งตัวแล้ว ตอนนี้ผมคิดว่าเราจะฉลองกันทุกวัน เรายังมีเกมต้องลงเล่น และมันเป็นอารมณ์ที่ผสมปนเป เราต้องฉลองและมีสมาธิกับเกมที่เหลืออยู่ แต่ไม่ใช่วันนี้เรามีเวลาเตรียมทีมนานมากในแมตช์ต่อไป และวันนี้มันคือเวลาฉลอง และเราต้องฉลองให้เต็มที่อลิสซอนร่ายยาว โมซาลาห์ลั่นขอแซงแอนดี้โคจอขึ้นที่4ดาวซันโวพรีเมียร์ลีกตลอดกาล ซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์กระทุ้งได้อีก1เม็ดในเกมเฝ้าบ้านถล่มสเปอร์ 5-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา พาหงส์แดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นผลสำเร็จ พร้อมทำสถิติเป็นนักเตะต่างชาติที่ซัดประตูในเกมพรีเมียร์ลีกได้มากที่สุด 185 ประตูเหนือเซคิโอ อาเกโร อดีตหัวหอกทีมแมนซิตี้โดยในจำนวนนี้ซาลาห์ตะบันให้เชลซีได้ 2 ประตู ขณะที่อีก 183 ประตูเกิดขึ้นในการรับใช้เรดแมชชีนหลังประสบความสำเร็จขยับขึ้นสู่อันดับ 5 ดาวซันโวสูงสุดของพรีเมียร์ลีก คิงโมประกาศเป้าหมายต่อไปว่าต้องการแซงหน้าโคอดีตสตาร์ทีมนิวคาสเซิลและแมนยูไนเต็ดขึ้นสู่อันดับ 4 ในลิสต์ดังกล่าวแทน โดยอดีตพ่อค้าแข้งทีมชาติอังกฤษสร้างผลงานพังประตูได้ 187 เม็ดมากกว่าซาลาห์แค่ 2 เม็ดเท่านั้น หวังว่าผมจะทำลายสถิตินี้ได้ในเร็ววัน ดาวยิงแอฟริกันวัย 32 ปีเปิดปากถึงสถิติของโคซึ่งเคยค้าแข่งกับหลายทีมรวมทั้งแบล็กเบิร์น ฟูแล่ม และแมนซิตี้พร้อมกันนี้ดาวดังค่ายแอนฟิลด์เผยอีกว่าต้องการทำลายสถิติทั้งยิงประตูและแอสซิสต์รวมกันใน1ซีซั่น 47 ประตูที่โคกับอลันเชียเรอร์ถือครองร่วมกันด้วย สมัยที่การฟาดแข้งยังเป็น 42 นัด โดยถึงตอนนี้ซาลาห์ทำได้ 46 ประตูแล้ว ผมรู้ว่าผมทำลายสถิตินี้จากระบบ 38 นัดได้แล้ว ดังนั้นขออีก1ประตูไม่ว่าจะเป็นลูกยิงหรือแอสซิสต์ผมก็จะนับ แน่นอนว่ามันเป็นแรงกระตุ้นช่วยผมทำงานหนักต่อไป บังโมทิ้งท้าย เบนบอสแซกรายงานว่าโดมินิกโซโบสไลนักฟุตบอลที่เกิดมาเพื่อมีชะตาฟ้าลิขิตให้เป็นแชมป์เส้นทางในความสำเร็จสำหรับการคว้าแชมป์ของกัปตันทีมชาติฮังการีวัย 24 ปีนั้นเป็นอะไรที่น่าทึ่งอย่างมาก และจนถึงตอนนี้สถิติที่เขาคว้าแชมป์มาตลอดก็ดำเนินต่อไปฤดูกาล 2018-2019 คว้า 2 แชมป์ออสเตรียบุนเดสลีกาและออสเตรียนคัพฤดูกาล 2019-2020 คว้า 2 แชมป์ออสเตรียบุนเดสลีกาและออสเตรียนคัพฤดูกาล 2020-2021 คว้า 2 แชมป์ออสเตรียบุนเดสลีกาและออสเตรียนคัพฤดูกาล 2021-2022 คว้าแชมป์เดเบโพคาวฤดูกาล 2022-2023 คว้าแชมป์เดเอฟเบโพคาวฤดูกาล 2023-2024 คว้าแชมป์คาราบาวคัพ และฤดูกาลล่าสุด 2024-2025 คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนอกจากสถิติที่น่าทึ่งนี้แล้วโซโบสไลยังเป็นผู้เล่นชาวฮังการีคนแรกที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จอีกด้วยมันเป็นเหมือนความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผมในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและนี่ไม่ใช่แค่สำหรับผมและคนรอบข้างเท่านั้นแต่ผมขอส่งความสำเร็จนี้ไปให้ทุกคนในฮังการีเช่นกันและแน่นอนว่าการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นคือเป้าหมายต่อไปของผมโซโบสไลบอกกับสื่อจากฮังการีสกายสปอร์ตนิวส์รายงานการให้สัมภาษณ์โมฮัมเหม็ดซาลาห์ว่าผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าลิเวอร์พูลทีมนี้จะสามารถคว้าแชมป์ได้อีกมากผมตื่นเต้นมากกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเรามีทีมที่ยอดเยี่ยมที่มีโอกาสที่จะชนะถ้วยรางวัลเพิ่มเติมและสนุกไปกับฟุตบอลในอนาคตข้างหน้านี้ผมมีปีที่ดีที่สุดในอาชีพการงานของผมกับที่นี่ผมเล่นที่นี่มา8ปีด้วยหวังว่าจะอยู่ถึง10ปีผมอยากจะบอกกับแฟนบอลของสโมสรแห่งนี้ว่าผมดีใจมากที่ได้อยู่ที่นี่ต่อไปและผมเพิ่งต่อสัญญาใหม่กับสโมสรเพราะผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าเราสามารถคว้าแชมป์ร่วมกันได้อีกในอนาคตข้างหน้านี้แน่นอนเราจะทุ่มเทกันอย่างเต็มที่แต่เราเองก็ต้องการการสนับสนุนกันและกันและทำสิ่งที่ดีที่สุดต่อไป Empire of the Kop รายงานการให้สัมภาษณ์อาร์เนอร์ในเดือนสิงหาคมปี 2024 ว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลอย่าคาดหวังว่าหลังจบเกมแล้วผมจะลงไปในสนามจากนั้นก็แสดงท่า fist pump หรือ action ชกหมัดท่าดีใจของเจอร์เก้นคล็อปเพราะนั่นมันไม่ใช่สไตล์ของผมจากนั้นอาร์เนอร์หลังจบเกมที่หงแดงเอาชนะสเปอร์ 5-1 และคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จท่า fist pump นี้ก็ถูกใช้ขึ้นต่อหน้าแฟนบอลเดอะคอปในสนามแอนฟิลด์หลังจบเกมนี้มันมีความหมายจริงๆในสิ่งที่อาร์เนอร์แสดงออกมาทั้งในเรื่องที่เขาร้องเพลงเป็นชื่อของคล็อปให้แฟนบอลหงแดงร้องตามกันด้วยหรือจะเป็นท่าโปรดนี้ของคล็อปที่เขามักที่จะทำมันเสมอในตอนที่เขาพาทีมเอาชนะคู่แข่งหลังจบเกมได้อาร์เนอร์รู้ดีว่าเขาไม่อาจจะเป็นเจอร์เก้นคล็อปในเวอร์ชั่น 2 ได้แต่เขารู้ดีว่าเขาจะเป็นคนพาทีมลิเวอร์พูลทีมนี้ประสบความสำเร็จได้เช่นกัน แมตต์ แอดดิสันรายงานว่าหลังสัญญาณนกหวีดหมดเวลาในสนามดังขึ้นไม่กี่วินาทีระหว่างเกมลิเวอร์พูลกับสเปอร์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแกรี่เนวิลอดีตนักเตะแมนเต็ดที่ทำหน้าที่เป็น commentator ให้กับทางสกายสปอร์ตที่เข้าไปทำหน้าที่ในสนามแอนฟิลด์ในเกมนี้เจ้าตัวได้ทำการลุกหนีออกจากที่นั่งของเขาเพื่อที่จะพยายามหนีออกจากสนามให้ได้ในที่สุดซึ่งแน่นอนว่าเนวิลคงไม่ต้องการอยากที่จะอยู่ดูความสำเร็จของนักเตะลิเวอร์พูลและทีมงานที่จะฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกต่อหน้าต่อตาของเขาอย่างแน่นอนและเรื่องนี้เขาเองก็พูดก่อนเกมนี้จะเริ่มต้นขึ้นด้วยเมื่อเนวิลถูกถามว่าเขาจะกลับไปลงสนามเพื่อทำงานร่วมกับเจมี่เรดแนปและแดเนียลสเตอร์ริดหรือไม่เมื่อสิ้นเสียงนกหวีดหมดเวลาดังขึ้นโดยเจ้าตัวตอบเลยว่าผมไม่น่าจะจำเป็นต้องกลับลงไปที่นั่นอีกแล้วมั้ง และผมคิดว่าหากผมกลับไปอยู่ในสนามอีกแฟนบอลลิเวอร์พูลคงไม่ยอมให้ผมออกจากกรอบบรรยายหลังจบเกมนี้อย่างแน่นอนและเมื่อผู้ตัดสินในสนามเป่านกหวีดหมดเวลาเราจะเห็นเลยว่าเนวิลเหมือนจะรู้ชะตากรรมของเขาดีจึงลุกหนีออกไปโดยเร็วในที่สุด ใครๆก็มองข้าม 6 กูรูดังทำนายลิเวอร์พูลหลุดท็อปโฟร์ก่อนเปิดซีซั่น 2024 ถึง 2025 ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2024 ถึง 2025 อย่างเป็นทางการเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาและเป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้ฉลองต่อหน้าสาวกเดอะคอปย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์นี้ไม่มีใครเชื่อว่าหงแดงภายใต้การกุมบังเหียนของอาร์เนอร์ สล็อตซึ่งได้รับการแต่งตั้งแทนเจอร์เก้นคล็อปที่อำลาทีมหลังจบฤดูกาลที่ผ่านมาจะก้าวไปได้ไกลขนาดนี้หลายคนมองว่าการเปลี่ยนแปลงจากคล็อปไปสู่มือโค้ชอาร์เนอร์อาจต้องใช้เวลานานพอสมควรที่พวกเขาจะกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้งเพราะสิ่งที่บอสได้สร้างเอาไว้กับเดอะเรดเป็นเวลา 8 ปีมันยิ่งใหญ่และเต็มไปด้วยแรงกดดันสำหรับกุนซือชาวดัตช์ในการเข้ามาสานต่องาน ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีนักวิเคราะห์เกมหรือกูรูลูกหนังต่างไม่เชื่อฝีมืออาร์เนอร์ ที่สำคัญมีถึง 6 รายคาดการณ์ว่าเขาไม่มีทางนำลิเวอร์พูลติดอันดับท็อปโฟร์ด้วยซ้ำ ซึ่งคนเหล่านั้นมีพวกที่คุ้นเคยและมักจะปรามาสหงส์แดงอยู่เป็นประจำซะด้วย 1. แกรี่ เนวิลตำนานแบ็คขวาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในนักวิเคราะห์เกมที่ปรามาสลิเวอร์พูลว่าไม่มีทางติดท็อปโฟร์แน่นอน เพราะอาร์เนอร์ยังไม่คุ้นเคยกับเกมพรีเมียร์ลีกและต้องใช้เวลาปรับตัว 2. สตีฟ ซิดเวล ก่อนหน้านี้มีกูรูลูกหนังของ BBC กว่า 30 คนถูกถามเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่ทีมไหนจะคว้าท็อปโฟร์ในช่วงต้นฤดูกาล และซิดเวลตอบแบบมั่นใจว่าไม่มีชื่อลิเวอร์พูลแน่นอน 3. แพทเนวิน การคาดเดาเป็นเรื่องที่ไม่มีความแน่นอนแต่แพทเนวินดันมีความคิดคล้ายกับซิดเวล แต่ที่แตกต่างออกไปคือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะทำอันดับได้สูงกว่าที่หลายคนคาดคิด นั่นก็คือที่ 3 4 เลออน ออสแมน สำหรับออสแมนก็เหมือนกับเนวิน แต่มีการปรับนิดหน่อย โดยเขาเลือก 3 อันดับแรกได้แก่อาร์เซนอล แมนเชสเตอร์ซิตี้ และนิวคาสเซิลยูไนเต็ด โดยยกให้ปืนใหญ่เหนือกว่าเรือใบสีฟ้า 5. รอยคีน สำหรับคีโน่แสดงออกอย่างชัดเจนว่าลิเวอร์พูลไม่มีโอกาสที่ติดท็อปโฟร์แน่นอน เพราะพวกเขาไม่มีการเซ็นสัญญานักเตะเก่งๆ และการเปลี่ยนแปลงกุนซือคือปัจจัยสำคัญให้ทีมต้องเสื่อมถอย 6. ทิมเชอร์วูด อดีตผู้จัดการทีมสเปอร์เชื่อว่าต้นสังกัดเก่าของเขาจะทำผลงานได้ดีในฤดูกาลนี้ และจบอันดับ 4 ขณะที่อันดับ 3 เจ้าตัวตอบอย่างมั่นใจว่าต้องแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้น ขณะที่แชมป์และรองแชมป์ก็คือแมนซิตี้กับอาร์เซนอลซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เนื่องจากเชอร์วูดเป็นเด็กเก่าสเปอร์และไม่มีทางที่เขาจะยกให้ปืนใหญ่คว้าแชมป์ลีกแน่นอน หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ